คือความลำบากเหลือเกิน <coughs> เอ่อ เอ่อ ปา แจ็คกี้อยู่ไหนอะ กี้อยู่ไหนอะ เนี่ยผมชวนพี่เจมส์ได้
แล้วแจ็คกี้อ่ะ
เอ่อไม่รู้ครับพี่แจ็คกี้ยังไม่ได้เข้ามานะ Hello Randy แจ็คกี้ไหนแจ็คกี้ไม่เข้าเลย
อ่า
อ๋อมาแล้ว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  ชวนได้ปะ
อยู่นี่อยู่นี่
ผมกดไปแล้วผมกดไปแล้ว บอกทีว่ากดได้ <laughs> เล่นฟิลเตอร์อีกแล้ว ผมกดชวนแจ็คกี้ไปแล้วอะ invited ไม่ได้อีกแล้วเหรอ แจ็คแจ็คไอ้แจ็คแจ็ค พิมพ์หน่อยดีว่าได้ปะ
เป็นปัญหาที่แจ็คกี้ละ
เออ
เดี๋ยวจะไปแล้วนะครับน้องๆอาจจะกลับมาอีกทีเพราะว่าจะไปตีเทนนิส
กี่โมงพี่กี่โมง
เนี่ยที่จริงนัดไป5 โมงตอนนี้ 5:12
โอ้ กลับมาไทยคือเล่นไม่ได้นะตีแล้วละลาย
เออแต่ที่นี่ตอนเล่นร้อนๆก็ดีนะ
ไม้ละลายจริง
ลมมันก็มีมันก็โอเค
ๆดีครับดีดี ผมลืมไปแล้วตียังไง
ลองออกแล้วเข้าใหม่แล้ว อืม
งั้นแจ็คกี้ต้องเป็นคนเริ่มละ
อ่า
<laughs> งั้นลองให้แจ็คกี้เริ่มก่อน ลองให้แจ็คกี้เป็นคน ลองให้แจ็คกี้เป็นคนสร้างห้อง ให้แจ็คกี้สร้างห้องนะพี่ให้แจ็คกี้